FC 1ลำครับ ตัวนี้เป็น All New 2.5 VGS ครับเสียปอลงมาจากวังน้ำเย็น เขาบอกว่ารถเพิ่งไปเก็บสีมาพี่ ขอเวลาสัก3วันมาจัดชุดใหญ่ครับ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ อินเตอร์หัวฉีดนะ remap สวิตช์ปิดเปิดควันฟังก์ชันเดินหอบ เอาให้ครบเลย เอาให้ครบเลย เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าอินเตอร์เป็นหน้าตาเป็นแบบไหน อ่ะ วางอินเตอร์เรียบร้อยแล้วฮะ ตัวนี้ครับเนี่ยซ่อนอยู่หลังกระจังหน้านะครับ สวยๆเลยนะ ขึ้นเขาสองข้างพร้อมกรองอากาศกรองเปลือยแล้วก็ท่อพักน้ำ งานของ T-Spec นะถังพักน้ำงาน T-Spec นะครับ เปลี่ยนหัวฉีดเป็น 947 เรียบร้อยแล้วนะ เปลี่ยนหัวฉีดเป็น 947 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยกคลัตช์อีกหนึ่งชุด เดี๋ยวไปดูข้างในครับคลัตช์ของอะไรกัน นี่คลัตช์เป็นของ raytech ครับ ทองแดง 12 ก้อนนะฮะ แล้วก็ ลูกปืนคลัตช์เป็นของ BRC นะ สติกเกอร์ช่างแบงค์ แล้วก็ใส่ฟังก์ชันเดินหอบอีกหนึ่งใบนะครับ รถลั่นๆแค่ไหนสวัสดีครับคุณปอ
ครับ
มันไหม
มันพี่แรงมากเลย
แรงเลยนะ
ครับผม
คลัตช์แข็งไหม
นิ่มนะพี่ไม่แข็ง
เหยียบง่ายนะ
ครับเข้าง่ายครับ
อ่ะเหยียบให้ดูหน่อย เหยียบให้ดูหน่อย นะครับ เหยียบง่าย วันนี้ใส่ boost คันเกียร์ด้วย ฟังก์ชันแรกเดินหอบให้เท่ๆให้พี่ดูหน่อยนี่นะครับ ข้างหลังเขียนว่าวัยรุ่นสระแก้วนะ แล้วก็มีค้ำด้วยครับ มีค้ำด้วย นี่นะ เดี๋ยวฟังเสียงเดินหอบครับ นี่ฮะ ฟังก์ชันเดินหอบครับ มีหลายเสียงนะ สามารถจูนเองได้เลยนะ ได้เป็นร้อยๆเสียงเลยนะครับ สามารถเพิ่มดังเบาได้อิสระเลยนะ เดี๋ยวลองปิดควันดูก่อนครับ น้องปอปิดควันกันครับ ปิดควัน อ่ะ ปิดควันแล้วเบิ้ล อ่ะ เปิดควันครับ เปิดควัน วางมือถือลงกันก็ได้ครับ ฟังเสียงเบิ้ลตัดกับเปิดรอบที่ 5,000 รอบครับ คันนี้พิเศษสเต็ป3ครับ โอปอเบิ้ล โอ้โห หัวฉีด นะครับ หัวฉีด 947 ครับ หัวฉีด 947 ครับ remap นะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ stage 3ครับ ฟังก์ชันเดินหอบจัดเต็ม เดี๋ยวลองวิ่งกันดูครับ เบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่ง พร้อมแล้วไป นะครับ boost อยู่ประมาณสัก30 ปอนด์นะครับสำหรับเทอร์โบเดิมอยู่เลย เทอร์โบเดิมอยู่เลย เดี๋ยวรอบหน้าใส่ปาก44น่าจะลั่นๆเลยนะ สังเกตครับ รถกระชากแรงนะ คลัตช์ก็เอาอยู่นะครับสำหรับคลัตช์ raytech ก็เอาอยู่จริงๆนะครับ ขอบคุณจากใจครับ น้องชายมาจากวังน้ำเย็นครับ เสี่ยปอนะ น้องปอนะครับแม่ขอบคุณเพื่อนด้วยครับ ขับนิวเชฟมารอทั้งวันเลย ครึ่งวันเลยเนี่ยตั้งแต่มาตั้งแต่8โมงเช้าเสร็จตอนบ่าย3โมงนะฮะ สนามช่างแบงค์สวยๆนะ มาได้มาได้ ชุดนี้ก็อยู่ประมาณงบไม่เกิน 35,000นะ 35,000นะครับ มีอะไรบ้างล่ะ อินเตอร์ นะครับ หัวฉีดนะฮะ แล้วก็ remap ฟังก์ชันเดินหอบนะ คลัตช์นะ ทองแดงนะ โอ้โห ไม่ครับ นี่นะครับ ขอบคุณจากใจครับ มาจาก วังน้ำเย็นครับแม่ FC อีกหนึ่งลำครับ โอ้โห ระเบิดลั่นจริงๆครับคนนี้ครับ